โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผม อะไรของพี่แกครับเนี่ย โอ้โหสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอา ปานเจริญกันชัดออกกันแล้วกันแล้วทุกคนนะครับนี่สำหรับทอนลั่นนะครับผมนะออกกันช่วงเย็นๆสักหน่อยเกี่ยวประมาณ2งานนะผมแล้ว2งานน่าจะเสร็จนะทุกคนนะเกี่ยวนาน้ำด้วยแล้วกันนะผม โอ้โหท่อแม่งลั่นชิบหายอะ ท่อลั่นชิบหายเลยทุกคน โอ้โหดูเทอร์โบดิ ไปเดี๋ยวเราจะ ทำการไอ้นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไป ลงไอ้นี่อยู่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ลงตัวตู้ไม่แอร์นะผมนะตู้ไม่แอร์อะประมาณนั้นนะครับผมนะนี่เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผมนะ โอ้คันนี้ซื้อมาแพงครับผม <laughs> เอาขออนุญาตเอาปากขึ้นหน่อยละกันนะครับผมนะ ขออนุญาตเอาหัวเก่งขึ้นหน่อยละกันนะครับผม วันนี้ออกเกี่ยวกับค่ำหน่อยละกันนะทุกคนนะ ก็ช่วงเย็นๆเนาะ5 โมงนะประมาณนั้นนะครับผม ก็คือเวลาดับเครื่องหัวเกี่ยว ปากเกี่ยวก็ลงได้นะทุกคนนะ ปากเกี่ยวก็ลงได้เหมือนกันนะไป เดี๋ยวเราออกงานกันเลยครับผมนะช่วงเย็นๆนะครับไปกันเลยน่าจะเกี่ยวไม่นานครับเพราะว่ามัน ไม่โหลมเนาะมันไม่โหลมนะครับ มันไม่ค่อยโหลมแล้วก็เป็นนาน้ำด้วยก็ไม่น่าจะนานหรอกมั้งแป๊บเดียวนะครับผม ก็ช่วงเย็นเนาะวันนี้นะครับ ประมาณ2งานนะครับผม2งานหรือ3งานหรือประมาณนั้นแหละ นะประมาณนั้นไอ้เชี่ยกูวิ่งเป็นร้อยเหรอวะเนี่ย ไอ้ผมวิ่งเป็นร้อยอ่ะผมนึกว่าวิ่ง60 70โอ้โห เกินไปลูกพี่ นะครับผม ไปครับผมสบายสบายชิวๆนะครับผม ขออนุญาตวิ่งเลยกันครับผม <laughs> นะครับผม ตึกตุ๊ตืดตี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่อลั่นครับผมท่อลั่นลั่นมากเลยครับคันนี้ครับลั่นมากเลยครับ บู ไปเลยครับผมสวัสดีครับ ไปไหนกันครับเนี่ยไปไหนกันครับ วันนี้เกี่ยวข้าวเป็นข้าวเบอร์รี่แล้วกันนะทุกคนนะข้าวเบอร์รี่นะครับนาไม่หลุมนะวันนี้นาปกตินะครับ นะเดี๋ยวเจอกันตอนถึงแล้วกันนะมันรู้สึกมันนานเกินไปนะผม เจอตอนถึงนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับเกี่ยวแค่นี้เกี่ยวงานเดียวผมนะ นี่แปลงแค่นี้นะผมเอ้าเจ้าช้างกูก็จอดดีทำไมกูไม่เอามาเกี่ยววะเนี่ย เฮ้ยเจ้าช้างก็จอดดีทำไมไม่เกี่ยววะเนี่ยมึงให้กูมาเอาปานเจริญมาเกี่ยวทำไมอะ เนี่ยมึงเกี่ยวแค่นี้ครับตรงไปถึงคันนานั้นคันนาตัวนี้ผมทำใหม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดูนะทำใหม่รู้สึกมันแปลงใหญ่เกินไปผมก็เลยทำคันนาใหม่เลย นะครับนี่ทำใหม่นะนี่นะ คันนาผมทำเป็นคันนาใหม่นะครับผมนี่เป็นไงล่ะ เย็ดเค สวยไหม ก็พอดีนะผมคันนาตัวนี้ที่เอาแมคโครมาปั้นผมได้ทำการ เพิ่มเติมก็คือเป็น ต้นไม้ใส่ต้นไม้ไปนะแล้วก็มีทางข้ามให้รถเกี่ยวข้ามนะครับผมเลยเพราะว่าตรงนี้มันรู้สึกมันชันเกินไปนะครับนี่ให้รถเกี่ยวลงมันชันเกินไปอ่ะ ไว้สำหรับรถเกี่ยวข้ามมาฝั่งนี้มาแปลงนี้ก็พอนะครับนะสำหรับแปลงนี้ก็เดี๋ยวมาลงฝั่งนี้เอานะครับนี่ ลงตรงนี้อาจจะไม่ชันเท่าไหร่นะครับนี่ก็พอลงได้นะครับเดี๋ยวจะทำตรงนี้กั้นอีกหนึ่งคันนะครับ ไปหาต้นไม้ต้นนั้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีทางข้ามให้รถเกี่ยวด้วยนะนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ ทำเพิ่มเติมนะผมทำเพิ่มเติมเดี๋ยวใส่หญ้าหน่อยแล้วกันเนาะใส่หญ้า ปุ๊บนี่ใส่หญ้าหน่อยมันจะได้สมจริงหน่อยนี่วางหญ้าลงไปนะครับ มึงก็ลกเกินโอ้ย หญ้าหาหญ้าบ้าอะไรมาลกชิบหายเลยนี่โอเคหญ้าประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันอันนี้นอกเรื่องชิบหายเลย <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเราทำการ ขับปานเจริญการช่างมาเกี่ยวข้าวเลยแล้วกันนะผม ตัดเครื่องนะครับผมนะ ตัดเครื่องแม่งแรงชิบหายมึงจะเร่งทำไมวะเนี่ย โอเค โอ้เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ เทอร์โบลั่นลั่นเทอร์โบลั่นลั่น บู ลั่นชิบหายเลยวะ ขออนุญาตกางอุ้มหน่อยแล้วกันนะผม ขออนุญาตกางอุ้มก่อนแล้วกันนะผม นี่กางอุ้มระบบบลูทูธนะครับผมแหมบลูทูธยังไงของพี่แกวะเนี่ยบลูทูธแบบไม่ต้อง ไอ้เนี่ยไม่ต้องเดินขึ้นไปกลางเองอะนะครับผม รอได้กี่นาทีวะยี่ห้าทีโอเคน่าจะเสร็จครับแปลงนี้นะผมคิดว่าน่าจะ โดยฝีมือผมเองนี่แหละนะครับเพราะว่าเราก็เกี่ยว มานานแล้วแต่ว่าแปลงนี้มันนิดเดียวเองนะครับ เนี่ย ประมาณ1 ไร่นะครับผม1 ไร่ นะครับ รู้สึกว่าจะเกี่ยวไม่ได้แล้วตรงนี้มันปีนกันนาแล้วทุกคนนะ โอ้โหเสียงลั่นมากครับ โอ้โหลั่นที่ป่ายเลยว่ะ ลั่นมากทุกคน ลั่นมากๆครับทุกคนตอนนี้ยังไปเร็วไม่ได้นะ ยังไปเร็วไม่ได้นะครับโอ้โหลั่นมากลั่นมาก ลั่นที่ป่ายเลย ว้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหต่ออะไรวะเนี่ย เจนลูกเจนเจน โอ้ เดี๋ยวมันดังเกินไปนะครับทุกคน <laughs> อ๋อ โอเค เป็นนาน้ำด้วยนะทุกคนนะ เป็นนาน้ำแล้วก็เป็น มันไม่เยอะด้วย1 ไร่นะครับ1 ไร่ก็พอ เดี๋ยวแปลงนี้1 ไร่ เดี๋ยวแปลงนู้นเดี๋ยววันหลังนะครับผมวันหลัง นะครับ นี่ผมคันนานี้ทำใหม่นะทุกคนทำไมมันเกี่ยวไม่ได้วะเนี่ย ไม่เกี่ยวไม่ได้วะ เกี่ยวได้ยัง เอาไม่ได้ก็ช่างมันไม่ได้ก็ช่างมันครับทุกคนครับ ถอยไกลหน่อยแล้วกันนะครับผม โอ้ขนาดถอยไกลยังจะเหยียบเลย โอเค โอ้มันเอาข้าวไปหมดเลยด้วยว่ะ ถอยไกลหน่อยครับผมนะ ขออนุญาตถอยไกลหน่อยแล้วกันนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ตู้แอร์วันนี้ออกงานค่ำๆหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ ตู้แอร์นะครับ ไปเร็วไม่ได้แล้วทุกคนนะไปเร็วไม่ได้ไปได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวให้มันกันคนาเสร็จก่อนเดี๋ยวจะไปเร็วๆให้ดูนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนายแค่นี้เอง เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปนะครับ โอ้โหดูดิ มันเก็บยากมากเลยเราต้องห่างๆหน่อยอะห่างๆกันนาหน่อยครับมันเทินกันนา ปากเทินกันนามันเกี่ยวไม่ได้เลยนะคุณนะ ผมก็อยากเก็บให้หมดอยู่แต่ว่ามันเก็บไม่ได้นะครับ อยากเก็บให้หมดอยู่นะครับ แต่ว่ามันเก็บไม่ได้ คณะใหม่คณะใหม่สวยไหมสวยงามตามท้องเรื่องเนาะนะครับผมนะ สวยดีจริงๆรถก็สวยคณะก็สวยนะผม <laughs> ชมตัวเอง แหม เดี๋ยวปีนคณะให้ดูเดี๋ยวปีนคณะโชว์ให้ดู รถเกี่ยวข้าวที่ จุดประสงค์อะไรอะไรโอ้โหเหยียบข้าวเต็มๆเลยลูกพี่ ไอ้นี่หลักๆเนาะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร งานหลักๆก็คือปีนคะนาปีนไม่ไหว ปีนไม่ไหวครับทุกคนครับ ไหวดิมันต้องไหวดิ นี่ไหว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 โอ้ย สุดยอดเลย ทำไมจะปีนไม่ไหวอะคะนาแค่นี้เอง เวลาลงก็ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงนะเวลาลงเย้ยนะเวลาลงก็เราก็ดึงถอยไปหน่อย ค่อยๆลง นี่ประมาณนี้ แล้วทำไมมันติดอะไรวะเนี่ย โอ เค โอ้ข้าวมันเก็บได้แค่นี้นะทุกคนนะก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วผมเหยียบไปเยอะด้วยสิ <laughs> เยอะมากเลยเมื่อกี้ เหยียบไปอย่างเยอะเลย ฟังเสียงดิทุกคนฟังเสียงดิโอ้โห ปาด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 เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บไม่ได้ ตรงนี้น่าจะเก็บได้นะ แม่ นี่เอาเก็บทั้งหญ้าเก็บทั้งข้าวเอาทุกคนนะครับ คันนาอย่างรกเลยครับทุกคน คันนาตัวนี้เป็นคันนาสูงนะเพราะว่าข้างบนเป็นคลองนะครับ ข้างล่างเป็นน้ำนะครับนาน้ำด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยนะทุกคนผมมันเสียงเกมมันดังจริงๆนะ เอา เดี๋ยวอะไรครับผม เอ้ยเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มันเทิร์นกระดาวโหเทิร์นไปไกล ค่อยๆค่อยๆนะผม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวตั้งลำได้ก่อนนะเดี๋ยวกันกันนาเสร็จละซิ่งเลยครับผมนะซิ่งซิ่งจะจวดเลย ซิ่งซิ่งก็จวดไปเลย โอ้มันเก็บไม่ได้จริงๆว่ะ เดี๋ยวกันคนาเสร็จก่อนเลยลูกพี่ลูกพี่ <coughs> โอ้โหตรงนี้ข้าวแม่งปลูกบนคันนาทำไมวะเนี่ยลุงมันเกี่ยวไม่ได้ลุง ลุงไม่เข้าใจยังไงลุงเรียกลุงมานี่ดิเรียกลุงมาเรียกเจ้าของนามานี่ดิ <laughs> จะล่อเจ้าของนาแล้วผมไม่ได้ครับลูกค้าคือพระเจ้าครับทุกคนครับลูกค้าคือพระเจ้านะครับ ลูกค้าคือพระเจ้านะครับผม แต่ถ้า เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผมจะพูดอะไรเมื่อกี้แต่ถ้าเขาไปจ้างก็คือเขาก็คือไม่ใช่พระเจ้านะผมก็เราก็ด่าได้นะทุกคน ถ้าเขาไปจ้างเขาก็ไม่ใช่พระเจ้าเนาะ โอ้โหฝุ่นเยอะใช่ไหม มา จวดไปเลยครับทุกคนครับจะจวดเลยครับทุกคน เก็บได้เปล่าเนี่ยโอ้โหผมลงทุนไอ้ ปากผมเทิร์นให้เลยนะเนี่ย พี่ ลูกพี่ต้องจ่ายผม2 เท่านะลูกพี่ <laughs> ใช่หรือเปล่า เขาจะต่อยเอาดิ นี่เห็นไหมเริ่มตั้งลำได้แล้วทุกคนจากนั้นก็จวดเลยครับทุกคนครับจวดเลย จวดเลยครับทุกคนเลยทีนี้ คอยดูผมจะจวดให้ดูข้าวต้องตั้งก่อนเนี่ย โอ้ ผมจะจวดให้ดูนะครับนี่ข้าวตั้งอ่ะแป๊บเดียวนะครับผม โอ้โหเนี่ยแป๊บเดียวครับเทอร์โบ ลั่นๆครับ จวดไปเลยจวดไปเลย โอ้โหมุมมองข้างในเห็นอย่างชัดเลย <coughs> เห็นหมดเลยครับนี่มองข้างใน ชัดเจนดีครับ สัก15วิ่ง15พอดีนะผมว่านะ15วิ่งพอดีเลย เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นนาโหลมครับทุกคนครับนี่ครั้งต่อไปเดี๋ยวเป็นนาโหลมแน่นอนครับ <laughs> นาโหลมน่าจะมันน่าดูนะครับ ปู จวดเลยครับผม โอ้โห ตอนลั่นๆเลยครับผมนะ เวลาหมุนไอตัวหมุนมาเนี่ยเวลาดูในมือถือนี่โคตรโคตรดีเลยนะทุกคนมันหมุน <laughs> หมุนดีมากเลยนะครับ หมุนดีครับดิ ไปเลยครับผม ปานเจริญการช่างนะครับผมขับมันดีนะ ปานเจริญการช่างขับมันครับ อู้เดี๋ยวแต่ถ้า ให้ผมชอบเจ้าช้างนะแต่ว่าความเกี่ยวดียกให้ปอเจริญการช่างนะครับ ถ้าปานเจริญการช่างเนี่ยขับมันนะครับขับมันมากเลย มันมากนะครับ ปานเจริญการช่างเนี่ย เอา จวดไปเลยครับทุกคนครับ อ่านไปเลยครับผม แวบ โอ้มือไหนโอ้ดูสายพานมันหมุนดิ ใช้ระบบสายพานเยอะมากครับรถเกี่ยวเนี่ยนะครับ จะมีไฮดรอลิกแค่ หัวเก๋งพวกท่อพวกตัวเดินอะไรประมาณนี้ครับ ใช้ไฮดรอลิกใช้เฟืองนะครับ ปึ๊บนี่แป๊บเดียวเกี่ยวแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับผมนะ คลิปนี้เสร็จแน่นอนครับผมเอาให้เสร็จเลย เห็นไหมจะเสร็จแล้วเห็นไหม โอ้เข้าจะเต็มอุ้มมึงแล้วนะครับผม ในตัวนี้ยังหมุนอยู่เลยที่จริงต้องปิดนะ ตัวใหญ่ต้องปิดครับ ปิดหัวเกี่ยวนะครับดีสุดนะครับทุกคน เอา เสียงท่ออย่างลั่นเลยครับทุกคนครับสะใจยิ่งไปเลยวะ สะใจมากแล้วครับไอ้ โอ้ย เอ้ยยัดเค อีครับม้วนเอาม้วนเอาเลยทุกคน เบรกเบรกเบรกเกือบเบรกไม่ทันครับ โอ้โห เสร็จเร็วชิบหายเลยทุกคน โอ้ แค่นี้โอ้โห แค่นี้ต้องเอาตู้แอร์มาเลยเหรอลูกพี่ นะครับผมจัดไปหนึ่งอุ้มแล้วโอ้โห1 ไร่นะทุกคน1 ไร่นะครับออกงานช่วงเย็น1 ไร่ครับคลิปนี้ เดี๋ยวข้าวไปเทก่อนแล้วกันนะครับข้าวเต็มแล้ว โอ้แรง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  แรงแรงกับเนินนะครับแต่ว่า กับโคลนนี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวผมเอารถดำก่อนรถดำ โอเครถดำกดดี อ๋อมันไม่ใช่ข้าวเบอร์รี่เดี๋ยวผมไปเอาข้าวไปเก็บก่อน ไป เดี๋ยวผมเอาข้าวไปเทก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ นี่เอาข้าวไปเทข้างบนนู้นนะครับ มันเป็นที่เทไม่เป็นที่ฝากข้าวโดยเฉพาะนะทุกคนนะ เนี่ยผมทำไว้นะครับ ที่ฝากข้าวเดี๋ยวเทก่อนแล้วกันนะครับผม อย่าเทเลยแล้วกันนะผมเราอาจได้กี่นาทีวะ16โอ้โหน่าจะเสร็จแล้วครับผมเสร็จแน่นอนแป๊บเดียวนะครับไม่นานไม่นาน ไม่นานไม่นาน แป๊บเดียวผมว่าจะทำทางนานแล้วไม่ได้ทำสักที นะครับ แป๊บเดียวครับผมทำไมมันค่ำเร็วอย่างวะเนี่ย มันจะมืดแล้วนะจะว่าไปเนี่ยออกงานช่วงเย็นๆนะครับ ทำไมพี่แกไปจอดอย่างนั้นวะเนี่ย โอเค แป๊บโอเคมานี้ครับผม เทข้าวเลยละกัน ระหว่างเทข้าวนี่เราก็เดินมาดูหนวดดูฟันนะครับนี่ระหว่างนี้ อย่านั่งอยู่บนรถเฉยๆนะ นี่ก็เดินมาดูหนวดดูฟันกันบ้างนะครับหนวดเป็นไงบ้างมีงอมีหักไหมนะครับ พออันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เดินขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไปแล้วก็เปิดประตูนะครับผมปึ้ง <laughs> นี่ครับผม เราก็เปิดประตูเอากูจะเปิดทางนี้ทำไมวะเนี่ยอ๋อลืมไป มันต้องกดเปิดทางนี้ เนี่ยเวลาขึ้นต้องขึ้นทางนี้นะทุกคนนะ ขึ้นทางนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ถอดรองเท้าปึ๊บเดินขึ้นไป ปึ๊บ ไอตัวนั้นก็บังคับลงมานะครับ ต้องบังคับเองนะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ออโต้แบบนี้นะครับของจริง ไปต่อครับผมลุยกันต่อนะครับ เนี่ยเปิด ประตูเลยฝุ่นเข้าช่างมันครับผมไม่ใช่รถเรา <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่อยากไปคิดแบบนั้นนะครับ ไปแล้วครับผม รอบนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับโอ้มืดแล้วมืดแล้วโอ้ย เปิดไฟหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค มัวแต่มัวเกี่ยวไม่เสร็จ <laughs> เกี่ยวไม่สะอาดเลยนะครับผม ปาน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 เลยครับผมโอ้โห ยอดไปเลยนะเนี่ยทุกคน อ้อมก่อนวิ่งอ้อมก่อน เอ้ยที่ยิงต้องจับงานอีกนะไม่ที่ยิงต้องวนอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราวนอีกสักรอบก่อน จับปอกแล้วครับตอนนี้จับปอกแล้วครับทุกคน จับปอกเลย เอาแล้วไฟมันหายไปไหนมาไฟ เปิดไฟดิลูกพี่ จะปิดทำไมเนี่ย โอ้สิ่งเลยทุกคน จริงๆก็จวดเป็นแบบนี้นี่เองเว้ยโอ้เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันทีหลัง เจนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไม่ไหวไม่ไหว เกี่ยวก็ไม่สะอาดนะครับผม รีบเกินเหรอเนี่ยรีบใช่ไหมเนี่ย รีบใช่ไหมเนี่ยลูกพี่ ปื๊บแม่ โอ้ซิ่งจัดเลยทุกคน ไม่ซิ่งไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย จะมืดแล้วจะมืดแล้วเกี่ยวข้าวช้างสักหน่อยนะ ช้างเรือลีโอช้างเรือเสือ เดี๋ยวแปลงนี้เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวนะทุกคนครับ โอเค จวดกันเลยทีเดียวนะครับผมจวดกันเลยครับสวัสดีครับ ไปแล้วผมเสร็จแล้วรอบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป นี่ไปเลย จวดกันเลย เดี๋ยวจะเก็บนี่ด้วยครับเดี๋ยวจะเก็บพวกเศษๆด้วย พวกเศษๆเก็บให้หมดเลยนะครับ ประตูทำไมเราไม่ปิดว่าประตูเนี่ย โอเค เรียบร้อยโอ้โหแป๊บเดียวครับผมหนึ่งไร่ไร่ละเท่าไหร่วะไร่ละ500ใช่ไหม ไร่ละ500แต่ว่าบ้านผมก็เอาไร่ละ600นะแต่ว่าแถวนาปังก็ไร่ละ400 500เองนะครับ400 500นี่ครับออกงานแป๊บเดียวครับผม กี่นาที20 นาทีได้ไปแล้วนะครับ500 600นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับนี่โอ้โหเราอาจได้กี่นาที21โอ้เพลินเลย เพลินจัดครับผม โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมย้ายกลับบ้านเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม สวยสวยสวย